สวัสดีครับ ผมเอกสายไหมนะครับ วันนี้นะครับมาแนะนำการแก้ปัญหาของกล่อง V-Bar Neo V-Link กับวิทยุอาการ Error ที่เป็นไฟกระพริบสีแดงๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อนอาการเป็นยังไง ซึ่งผมมั่นใจว่าทุกคนน่ะ เคยเจอปัญหานี้อยู่ แล้วก็มีวิธีแก้ต่างๆนานาเนี่ยครับ อาการจะเป็นอย่างนี้ครับ ไฟที่กล่องจะกระพริบแดงแบบนี้ เนี่ยวิทยุจะร้องอย่างนี้ ซึ่ง ถ้าเกิดเช็คดูเซนเซอร์มันจะฟ้องว่า MIU sensor fail นะครับ วิธีการแก้ปัญหาที่ผ่านๆมาที่แต่ละคนทำก็คือหนึ่งก็คือเราไปลงโปรแกรมให้กล่องใหม่อัปเดต ล้างค่า แล้วก็ลงใหม่ก็จะหายไปช่วงๆอาจจะกลับมาเป็นอีก แต่ผมมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น แล้วก็ไม่มีปัญหาใช้วิธีนี้โดยตลอด ซึ่งวันนี้ก็จะมาบอกพี่ๆครับ วิธีการผมง่ายๆทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับครับสำหรับอาการที่มันเป็นเกิดขึ้นนะครับ เป็นเพราะว่าตัวกล่องเนี่ยมันหาเซ็นเซอร์ไม่เจอนะครับ มันก็เลยฟ้องว่า MIU sensor hang หรือ fail นั่นเอง ทีนี้วิธีการแก้ปัญหาเนี่ยครับก็ แก้ได้แบบนี้ครับง่ายๆ ไม่ต้องไปทำอะไรใหม่ทั้งนั้นเสียบแบตเตอรี่ครับ แล้วเคาะกระตุ้นเซ็นเซอร์มัน เคาะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ปล่อยให้มันเซต ปล่อยให้มันเซต โอเคเห็นไหมฮะเขียวละครับก็ มันจะเป็นเหมือนกับถ้าไม่ได้เล่นนานๆแล้วมันเสียบทีครับมันจะมีอาการนี้ได้ที่ MIU sensor hang นะครับแต่ว่าวิธีการแก้ปัญหาแบบนี้ก็เป็นวิธีการที่ไม่มีผลอะไรต่อการบินนะครับไม่ต้องกลัวว่าบินไปจะตกอะไรเพราะว่าเมื่อมันเจอเซ็นเซอร์แล้วมันก็ทำงานปกติครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งทริคเล็กๆน้อยๆครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ